ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ติดตามพวกคุณทุกท่านนะครับ ครับวันนี้ผมก็จะ มาบอกวิธีนะครับท่านผู้ชม มาบอกวิธีการตัดผักเสี้ยนนะครับ การตัดผักเสี้ยนเนี่ย โดยที่เราหว่านครั้งเดียวนะครับหว่านเพียงครั้งเดียวเนี่ยแล้วเราเราไม่ต้อง ได้ ไปหว่านหลายซ้ำหรือไปปลูกหลายๆครั้งนะครับท่านผู้ชม เราหว่านครั้งเดียวเราปลูกครั้งเดียวเนี่ยพอนะครับแต่ทีเนี้ยมันอยู่ที่การบริหารการจัดการนะครับท่านผู้ชม คือการบริหารการจัดการคือการตัดนะครับ อันนี้ผมต้อง มาทำความเข้าใจกับท่านผู้ชมนะครับแล้วผมอยากจะบอกกับท่านผู้ชมอย่างนี้นะครับท่านผู้ชม ผักเสี้ยนเนี้ยนะครับ ที่ผมมาทำที่ตรงเนี้ยนะครับแล้วผมมาทำผักตรงเนี้ย ก็ยี่สิบแปดปีละนะครับ แล้วผมก็ไม่ได้หว่านใหม่เลยนะครับไม่ไม่ได้หว่านใหม่เลย ก็เอาตั้งแต่สมัยพ่อตานะครับพ่อตาพ่อตาทำนะครับ ก็เขาทำเขาไว้นะครับก็มันมันมีอยู่ตอนนั้นก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับตอนนั้นก็ไม่เยอะเท่าไหร่ แล้วถ้าเรารู้จักการบริหารการจัดการเนี่ยนะครับท่านผู้ชม เราไม่ต้องหว่านใหม่เลยนะครับเพียง ขอให้เราเข้าใจและ ในการตัดนะครับในการตัดท่านผู้ชมแต่ทีนี้วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมา มาทำความรู้จัก ตัดนะครับแล้วเราโดยไม่ต้องหว่านใหม่นะครับท่านผู้ชม ไม่ต้องหว่านใหม่ ว่าควรตัดอย่างไรนะครับ อันนี้ผมให้ดูก่อนนะครับผมให้ดูลักษณะเขาก่อนนะครับ นี่ มันก็ออกจะเป็นลูกใหญ่สักนิดนึงนิดนึงละนะครับเนื่องจาก ผมใส่ปุ๋ยไปนะครับ ที่คลิปก่อนนั้นผมก็เคยบอกเคยพูดละนะครับ เนื่องจากถ้าหากใส่ปุ๋ยใหม่เนี้ยไม่สามารถตัดได้นะครับ อีตรงนั้นผมตัดไม่ทันนะครับพี่หนาๆตรงนั้นนะครับเนี่ยมันก็เหลืออยู่ตรงนั้น เหลือเยอะหน่อยนะครับผมตัดไม่ทัน แล้วผมก็ใส่ปุ๋ยเข้าไปนะครับ ซึ่งมันเป็นร่องกระหลำดอกนะครับอันนี้มันคือกระหลำดอกนะครับท่านผู้ชม ก็ผมใส่ปุ๋ยไปก็ต้องรอให้ได้ ให้หมดฤทธิ์ปุ๋ยนะครับในณวันนี้ ที่รอบนี้ที่ผมตัดเนี้ยก็ได้ไป เจ็ดแปดวันวันนี้นะครับแปดวันกับวันนี้ละนะครับก็ถือว่าปลอดภัยละนะครับก็เรื่อง เรื่องการ การหมดฤทธิ์ปุ๋ยนะครับ ก็มันจะไม่มีปัญหาเรื่องการดองนะครับไม่มีปัญหาเรื่องการดอง แต่ ครับทีนี้ ผมก็จะให้ให้ท่านผู้ชมมาดูกันนะครับ วิธีการตัดนะครับ วิธีการตัดตัดอย่างไรนะครับท่านผู้ชม การตัด เนี้ยนะครับ ผมให้ดูต้นนี้นะครับ เอาเอาเอากันนี่เลยนะครับต้นเนี้ยนะครับท่านผู้ชมนี่ อันนี้ดูฝักหรือดูเม็ดเขานะครับท่านผู้ชมนี่ดูเม็ดเขา มันอาจจะไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับ วิธีการตัดเนี้ยตัดอย่างนี้นะครับท่านผู้ชม ท่านอย่าตัดผักตอนกำลังออกดอกนะครับ ตอนกำลังออกดอกเนี้ย ถ้าท่านไปตัดอย่างนั้นนะมันจะหมดเลยนะครับ มันมันจะหมดเลยแล้วมันจะไม่มีฝักอยู่อย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้อง ยักเข้าไว้นะครับ ยักเข้าไว้ไว้อย่างเงี้ยนะครับ ให้มัน เป็นฝักแก่ให้มันแตกให้เขาร่วงอยู่อย่างนี้นะครับท่านผู้ชม โดยที่เราไม่ต้องไปหว่านใหม่นะครับ วิธีการตัดเนี้ย ให้ตัดเอาแต่แขนงอย่างนี้นะครับ แต่แขนงที่เขาแตกแขนงเนี้ยเนี้ยเนี้ยสภาพอย่างเงี้ยนะครับท่านผู้ชม แล้วให้ท่านตัดยักเข้าไว้ประมาณสัก เซนหนึ่งหรือสักครึ่งเซนนะครับ อย่าตัดชิดนะครับนี่ ผมจะให้ท่านผู้ชมดู จะตัดอยู่ประมาณนี้นะครับ ดูดูดูที่ตะไคร้ผมนะครับ ให้ตัดประมาณนี้นะครับ ให้ยักเข้าไว้นะครับ ให้ยักเข้าไว้นี่ นะครับ ท่านอย่าตัด ผักกำลังออกดอกนะครับ ถ้าท่านตัดกำลังออกดอกเนี่ยมันจะหมดเลยนะครับ มันจะหมดเลย เพราะเขาไม่มี ฝักแก่หรือเม็ดแก่ นะครับร่วงลงไปนะครับ ร่วงลงไป เพราะฉะนั้นเราอาจจะสูญพันธุ์ได้แล้วเราต้องหว่านอยู่ตลอดนะครับท่านผู้ชม อันนี้คือวิธีการ หว่านครั้งเดียวนะครับ หว่านครั้งเดียวแต่เรารักษาอย่างนี้นะครับ แต่วิธีการตัดเนี้ยนะครับนี่ท่านผู้ชม นี่เราจะยักไว้ประมาณนี้ยักไว้เพื่ออะไรนะครับ เพื่อหนึ่ง การลมพัดนะครับเนี่ยในเมื่อฝักเขาใหญ่เนี่ยแล้วเขาออกฝักไปเยอะๆเนี่ยนะครับ ออกเม็ดไปเยอะๆเนี่ย กว่ามันจะหักนะครับ ถ้าเราตัดชิดเกินเนี่ยนะครับ บางทีมันอาจจะ ไม่ทันแก่แล้วมันจะหักนะครับถ้ามัน หักแล้วมันจะฝ่อไปนะครับ เมล็ดเขาจะฝ่อไป ท่านท่านผู้ชม อันนี้เราต้องยักไว้อย่างนี้นะครับ โดยที่เราไม่ต้องหว่านใหม่เลยนะครับเลยที่เราไม่ต้องหว่านใหม่เลย อย่าลืมว่าท่านผู้ชมต้อง อย่าไปตัดตอนที่ผักกำลังออกดอกแล้วตัดหมดนะครับ เนี่ยลักษณะอย่างเงี้ยนะครับท่านผู้ชม เนี่ยนะครับถ้าอย่างเป็นดอกอยู่เงี้ยนะครับ เนี่ย แล้วท่านผู้ชมตัดต้นออกอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ย เนี่ย ถ้าตัดออกอย่างเงี้ย ถ้าท่านตัดหมดเลยเนี่ยหมดมันจะหมดเลยนะครับ เพราะมันไม่มี มีเมล็ดของเขาอยู่ให้แก่นะครับท่านผู้ชม เราตัดอยู่อย่างเงี้ยไม่มีเมล็ดให้เขาแก่แล้ว เขาก็ย่อม เขาจะเอาที่ไหนมาขึ้นมันไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้น เราต้อง ยักเข้าไว้นะครับ ยักให้ไว้ให้แก่นะครับ นี่สภาพอย่างนี้นะครับนี่ผมให้มาดูต้นนี้อีกทีนึงนะครับ นี่ แล้วเราก็ตัดที่แขนงเขานี่นะครับ ที่เขาแตกออกมานี่นะครับ แล้วอย่าเอาไว้ถี่เกินนะครับท่านผู้ชมอย่าเอาไว้ถี่เกินนี่ ตัดอย่างนี้นะครับ ออกไปใช้ประโยชน์นะครับ นี่ แล้วมันก็จะเหลืออยู่อย่างนี้นะครับ นี่ ท่านผู้ชมนี่มันก็จะเหลืออยู่อย่างนี้นะครับ แล้วอันเนี้ยเขาก็จะแก่นะครับ เขาก็จะแก่แล้วเขาก็จะร่วงไปเองนะครับเนี่ย สภาพอย่างนี้นะครับ อันนี้คือวิธี การตัดผักเสี้ยนนะครับ ตัดผักเสี้ยน โดยไม่ต้องหว่านใหม่หว่านครั้งเดียวนะครับหว่านครั้งเดียว แล้วผักเสี้ยนเนี้ยนะครับท่านผู้ชม ถ้ามันห่างๆอย่างเงี้ย แล้วนะอยู่ในร่องหักที่ห่างอย่างเงี้ยนะครับ เราสามารถตัดได้สองครั้งเลยนะครับท่านท่านผู้ชม เดี๋ยวผมผมให้ดูนี่ ดูตอเขาไม่ทราบว่าท่านท่านผู้ชมจะเห็นหรือเปล่านะครับ นี่ ผมจะแบกให้ดูนะครับนี่ นี่ท่านผู้ชมนี่ ตรงปลายนิ้วผมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยผมตัดไปทีนึงละเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย นี่แล้วอันนี้ก็คือแขนงที่เขาแตกมาใหม่นะครับนี่ ท่านผู้ชม นี่ข้อดีของเขาผักเสี้ยนนะครับ นี่ นี่ตอเขานี่นี่ ผมให้ดูอีกทีนึงนะครับ <coughs> อืมขอโทษท่านผู้ชมด้วย ก็คืออย่างนี้นะครับ ผักเสี้ยนเนี้ยนะครับ ถ้าเรารู้แล้วมัน หลักการเนี้ยนะครับ ถ้าหักมันห่างเนี้ย เขาจะแตกตอมาใหม่อย่างเราใส่ปุ๋ยขึ้นมามันก็แตกได้ละ เราตัดได้ละนะนะครับ อันนี้ต้นนี้มันมีแค่ไม่กี่แขนงนะครับนี่ นะครับนี่ที่เขาแตกยอดออกมาใหม่นะครับ อันนี้ผมก็จะมาบอกวิธีนะครับ มาบอกวิธี ท่านผู้ชม ในการตัดผักนะครับ ในการตัดผัก ให้เพียงแค่เรารู้หลักการ หว่านครั้งเดียว ไม่ต้องได้ไปหว่านใหม่นะครับ ไม่ต้องหว่านใหม่ นะครับ อันนี้ก็คือการประหยัดเลยนะครับ แล้วเขาก็จะขึ้นวนเวียนอยู่อย่างเงี้ยตลอดนะครับท่านผู้ชม เขาก็จะขึ้นวนเวียนอยู่อย่างเงี้ยตลอดถ้า ถ้าเราทำอย่างนี้นะครับ ไม่ไม่ต้องกังวลว่าไปหว่านใหม่นะครับ แล้วก็ไม่ต้องยักไว้เยอะนะครับ ก็เอาไว้พอประมาณถ้าเยอะเกินเนี่ยมันจะถี่เกินนะครับ มันจะถี่เกิน ถี่แล้วมันจะต้นน้อยนะครับ ต้นน้อยเป็นฝอย เมื่อสี่ห้าปีนี่ผมนี่ก็แน่นตึ๊บเลยนะครับ เนื่องจากเอาไว้เยอะนะครับ ก็เอาไว้โดยพอประมาณก็ให้คิดดูว่า ต้นนึงของเขาเนี่ยนะนะครับ เนี่ย แล้วมันมีกี่ฝักมันมีกี่ มันมีกี่ฝักนะครับ แล้วฝักนึงเนี่ย เม็ดเขาข้างในเนี่ยมันมีเท่าไหร่นะครับ มันเยอะแยะเลยนะครับ อันนี้ก็อยากจะมา บอกเล่ากับท่านผู้ชมนะครับก็ สิ่งละอันพันละน้อยนะครับมาบอกเกล่าวเล่าขานกันนะครับท่านผู้ชม ก็ ด้วยความหวังดีและความห่วงใยนะครับจากเกษตรตามใจนะครับก็คลิปนี้ ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ ครับแล้วทีนี้ผมให้มาดูนะครับนี่ หวังว่าท่านผู้ชมคงเห็นนะครับนี่ผมตัดออกแล้วมันจะออกมาลักษณะนี้นะครับท่านผู้ชม นี่ ก็อาจจะเห็นไกลๆสักนิดนึงนะครับเมื่อก่อนมันจะคุมกระหล่ำดอกผมผมหมดเลยนะครับไอ้ที่เขียวๆ อยู่นี่คือกระหล่ำดอกนะครับท่านผู้ชมนี่ผมให้มาดูกันใกล้ๆนะครับนี่ ตัดออกมาแล้วมันจะอยู่ในลักษณะนี้นะครับแล้วให้ท่านผู้ชม ยักยักเข้าไว้นะครับยักเข้าไว้ให้ทั่วนะครับให้ให้ให้ทั่วทั้งแปลงนะครับท่านผู้ชม อย่า อยากเข้าไว้เป็นกลุ่มนะครับถ้าเป็นกลุ่มมันแตกลงมามัน เมล็ดเขาร่วงลงมามันก็จะเป็นกลุ่มอยู่ตรงนั้นนะครับ แล้วอย่าเอาไว้ทีนะครับให้ให้ดูพอสมควรนะครับนี่ ผมจะให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับนี่ นะครับ ในลักษณะนี้นะครับนี่ที่ผมเก็บ ผม ยักเข้าไว้นะครับผมยักเข้าไว้ท่านผู้ชมคงเห็นนะครับดูดอกขาวๆนี่นะครับนี่ ท่านผู้ชมแล้วก็ในร่องผักกาดขาวลุยผมนี่นะครับ ยักไว้ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม แล้วเราจะได้ไม่ต้องไปหว่านใหม่เลยนะครับทำอยู่อย่างนี้ตลอดนะครับ ทำอยู่อย่างนี้ตลอด ตัดครั้งใดให้ทำอยู่อย่างนี้ตลอดนะครับ แต่ ว่าบางคนเนี่ยถ้าเรายังไม่เคยก็ยักไว้เยอะๆหน่อยก็ได้นะครับยักไว้เยอะๆหน่อยก็ได้ อีตรงหัวร่องข้างนู้นนะท่านผู้ชมก็อาจจะเห็นดอกขาวเยอะหน่อยนะครับเพราะว่าตรงนั้นผม ก่อนที่ผมจะตัดผมก็เคยบอกละนะครับเนื่องจาก ว่าตัดงวดก่อนผมตัดไม่ทันนะครับผมตัดไม่ทัน ก็เลย ผมตัดตอนเย็นไม่ทันพอตอนรุ่งเช้ามามันก็เหลือไม่เท่าไหร่ผมก็ก็ไม่ได้ตัดนะครับแล้วก็มาใส่ปุ๋ยเลยนะครับ ก็เลยถ้าจะตัดทิ้งออกไปก็ เพราะว่า มันแก่แล้วมันโตแล้วนะครับผมก็เลยว่ามันก็เสียเปล่าประโยชน์นะครับก็เลย เอาไว้หนาสักนิดนึงนะครับนี่ผมก็ให้มาดูเม็ดมันก็ได้นะครับนี่ดูฝักของเขาหรือว่าดูลูกของเขานะครับนี่ มันโตขนาดนี้แล้วนะครับนี่ พอตัด ออกไปมันก็ทิ้งนะครับไปขายขายก็ขายไม่ได้แล้วนะครับผมก็เอาไว้ หนาเยอะสักนิดนึงเผื่อว่าบางที อาจผมจะได้ตัดเมล็ดพันธุ์เอาไว้ทำเป็นเมล็ดพันธุ์ ไปหว่านที่ที่แปลงนาที่ผมไม่มีนะครับนี่ท่านผู้ชม ผมให้ดูภาพรวมดูกันกว้างๆนะครับดูกันกว้างๆนี่ ออกมาประมาณนี้นะครับออกมาประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม อันนี้ผมต้องย้ำนะครับ ข้าวหวานทักเส้นเนี่ยขายดีมากนะครับขายดีมาก บางทีเนี่ยเขามาวิ่งซื้อถึงบ้านเลยนะครับอันนี้ก็ผมก็ตัดไปส่งเขานะครับ ก็แม่ค้าเขาดองตามบ้านนะเขาก็ มาตามบ้านนะครับ ก็ ให้มาดูกันนะครับถ้าตัดอย่างเงี้ยนะครับ เราไม่ต้องกังวลใจเลยนะครับ ไม่ต้องกังวลใจเลย แล้วไม่ต้องไปมัวหว่านหลายครั้งนะครับ ไม่ต้องว่าเราไปทำอย่างนั้นนะครับ อันนี้ขนาดผมเป็นผักปลูกนะครับ เขาเขาขึ้นขนาดเขาเหลือมันเหลือขนาดนี้นะครับท่านผู้ชม เพราะผมต้องพรวนดินให้ให้ผัก ผักที่หลักที่ผมปลูกนี่ที่เป็นกระหล่ำดอกนี่นะครับ สำหรับคลิปนี้วิดีโอนี้ก็ สวัสดีครับ